สวัสดีนะครับสำหรับวิธีนะครับในการเข้าชมนะครับแอปของเว็บส้มนะครับ ด้านล่างนี่นะไอคอนด้านล่างเนี่ยนะที่ใช้ดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับของเขาเอง นะ เราสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ให้มันสามารถรับชมได้นะครับ ก็วิธีนี้เราจะไม่ได้ตั้งในส่วนของ Google Chrome นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะครับ ที่ชื่อว่า CloudFlare นะครับ ก็คือเข้าไปที่ Play Store เนาะพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ 1 นะครับ จุด1.1.1 นะครับ อันด้านบนเลยนะครับ 1.1.1.1 faster and safer internet นะครับ ของ Cloudflare นะทำการกดติดตั้งครับ คือเราจะไม่ได้เซตVPN เองนะครับ เราก็โหลดแอปมาแล้วก็เปิดแอปเฉยๆนะ ก็จะสามารถรับชมได้นะครับ ทั้ง ในส่วนของ เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ ก็คือเบราว์เซอร์ถ้าคุณเข้าเว็บไม่ได้เนาะคุณเปิดไอตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าได้นะฮะ อันนี้กดปุ่ม Home ออกมาก่อนนะครับ นี่เขาทำการติดตั้งแอปให้ผมอยู่นะฮะนี่นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home นะครับออกมา แล้วนะครับเราก็ไปเปิดหน้า นี่นะ Cloudflare นะครับ 1.1.1 เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา มันก็บอกว่า get start นะ โอเค done นะครับ กด accept นะครับ accept ใน policy นะ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงกลางนี่เห็นไหมเราก็ไปเปิดนะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับ install VPN profile นะครับ ตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันเขียนว่า connected นะครับ connected แล้วเราก็จะไปสามารถเปิด เว็บที่โดนบล็อกได้นะครับ รวมถึงแอปที่โดนบล็อกด้วยนะฮะ ก็เข้าไปเปิด แอปเลยเนาะหรือว่าเปิดเว็บได้เลยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละในการรับชมเว็บที่โดนบล็อกนะครับ ขอบคุณครับ